อยากเก่งต้องขยัน อย่าหยุดพัฒนาตัวเองนะคะทุกคน วันนี้เอาบรรยากาศในการเรียนการสอนนะคะ ยืดดัดวอลลุ่มนะคะ แม่หน่อยนะคะ มาไกลจากจังหวัดลพบุรีเลยค่ะ คุณแม่หน่อยนะคะ อายุ หกสิบ บวกแล้วทุกคน แต่ยังไม่หยุดพัฒนาและหยุดเรียนรู้เลยนะคะ คุณแม่มีประสบการณ์เรื่องการทำร้านเสริมสวยมา สามสิบ ปีแล้วค่ะ เป็นช่างที่ชำนาญมากๆเลย วันนี้นะคะมาเรียนยืดดัดวอลลุ่มกับกิ๊กที่ชัยภูมินะคะ มาปลดล็อกการดัดผมนะคะ ทุกคน การดัดผมทุกคนง่ายที่สุดง่ายมากๆ ขอแค่เข้าใจนะคะ ทรงผมที่เราจะทำการดัดนะคะ ตัดแต่งทรงผมให้ตรงกับโจทย์ที่ลูกค้าต้องการ เลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับสภาพเส้นผมของลูกค้าแค่นี้เราก็ทำงานง่ายแล้วค่ะ เคสนี้นะคะ ใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของสามบวกถุงสีเขียวสูตรแข็งแรงนะคะ
การเรียนดัดผม
ตัวต่อตัวนะคะ ผู้เรียนจะต้องเป็นผู้ลงมือทำเองทุกขั้นตอนนะคะ กิ๊กก็จะนะคะ จะพาวิเคราะห์เส้นผมนะคะ ตัดแต่งทรงผมนะคะ ลงน้ำยาเช็คความยืดหยุ่นการบำรุงนะคะ การออกแบบทรงผม การแก้ไขปัญหาที่เพื่อนๆเจอนะคะ ดัดผมเส้นเล็ก ดัดยังไงก็ไม่ได้ลอนนะคะ ดัดลอนเกาหลี ดัดยังไงผมลูกค้าก็ฟูดูแลยากนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาอะไรอยู่สามารถบอกได้เลย เคสนี้นะคะ ลงน้ำยาครบเวลาแล้ว แต่ผมยังไม่ยืดหยุ่นทุกคนเติมสูตรแอคต้าทะลุสารเคลือบเข้าไป
กิ๊กเลย
ทำให้น้ำยาทำงานได้ไวขึ้นและความยืดหยุ่นได้เยอะมากขึ้นนะคะ การดัดวอลลุ่มลอนจะสวยไม่สวยอยู่ที่การตัดผมของช่างค่ะ ส่วนลอนจะเด้งไม่เด้งอยู่ที่การลงน้ำยาเช็คความยืดหยุ่นค่ะ ผลิตภัณฑ์ของสามบวกและเชฟวี่นะคะ มีทั้งหมดด้วยกันสี่สูตรเลยค่ะ สูตรแอคต้าทะลุสารเคลือบนะคะ ถุงสีม่วง ถุงสีเขียวนะคะ สูตรผมแข็งแรง ศูนย์ถุงสีฟ้า สูตรผมปานกลางและ สีชมพูสูตรอ่อนแอนะคะ เคสนี้ลงน้ำยาเช็คความยืดหยุ่นเสร็จแล้วเราก็จะมาบำรุงเพื่อคืนสภาพเส้นผมกันค่ะ ใช้แชมพูล้างสารเคมีนะคะ ชะล้างน้ำยายืดออกให้สะอาดเลยนะคะทุกคน จากนั้นนะคะ เราก็ทำการเช็คนะคะว่าผมลูกค้านะคะคลายโครงสร้างแล้วหรือยังเวลามัดปมปมมันจะนิ่งค่ะ จากนั้นนะคะใช้ทรีทเมนต์นาเวนซี่ ทรีทเมนต์คอลลาเจนนะคะ นวดไปที่ปลายผม หรือเพื่อนๆจะอบไอน้ำพ่นนาโน หรือทำสปาร้อนก็ได้ค่ะ เคสนี้นะคะกิ๊กใช้น้ำอุ่นนะคะทำสปาร้อนให้ลูกค้านะคะ ผมลูกค้าจากที่มัดแล้วตึงนะคะ เริ่มคลายตัว ผมเริ่มกลับมาแข็งแรงนะคะ การดัดผมเสียให้กลายเป็นผมสวย ขั้นตอนการบำรุงสำคัญมากเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ล้างผมลูกค้าให้สะอาดนะคะ ทำการรีดผมนะคะ วันนี้ปล่อยเทคนิค Mix and Match ดัดแบบไม่ใช้ความร้อนไม่ใช่การดัดเย็นให้แม่หน่อยไปด้วยนะคะ
เทคนิค
Mix and Match ดัดแบบไม่ใช้ความร้อนไม่ใช่การดัดเย็น ทำทุกขั้นตอนเหมือนกันดัดวอลลุ่มเลยค่ะ แค่เราไม่เสียบสายไฟนะคะ แต่ใครที่มาเรียนกับกิ๊กนะคะ มีเคล็ดลับนะคะ อีกนะคะว่าดัดแบบไม่ใช้ความร้อนไม่ใช่การดัดเย็นทำยังไงให้ลอนอยู่ทนอยู่นานและเงางามมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้นะคะเราจะม้วนลอนเกาหลีกันนะคะ ม้วนลอนแบบแนวตั้งนะคะทุกคน เคสนี้ใช้แกนอยู่ที่เบอร์ สิบเจ็ด สิบเก้า และ ยี่สิบสอง ค่ะ เพื่อนช่างคนไหนนะคะ อยากมาเรียนร้านกิ๊กก็อยู่ที่บ้านวังวัดตำบลกุดน้ำใสอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะ เรียนด้วยกันหนึ่งวันนะคะ ได้นางแบบหนึ่งคน สามารถดัดได้ทุกทรง เพราะว่าเทคนิคการตัดผมของกิ๊กค่ะ สามารถนะคะเข้าใจการดัดวอลลุ่มได้ทุกทรงเลยนะคะ หรือเพื่อนช่างไม่สะดวกมาเรียนที่จังหวัดชัยภูมิ กิ๊กก็ยินดีไปสอนให้ถึงที่ร้านเลยนะคะ ไม่ว่าเพื่อนช่างจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ สามารถแจ้งรายละเอียดได้เลย เดี๋ยวกิ๊กไปสอนถึงที่ร้านเอง ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเลยค่ะ เดี๋ยวกิ๊กเตรียมไปเองหมดเลยนะคะ วันนี้แม่หน่อยได้ความรู้เยอะมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญปลดล็อกการดัดผมด้วยค่ะ ปกติแม่เป็นคนดัดเย็นค่ะ
ทุกคน
แต่ลูกค้าถามหาว่าไม่มีดัดวอลลุ่มหรอ แม่หน่อยก็เลยตัดสินใจมาเรียนกับกิ๊กเลยนะคะ แม่บอกว่าติดตามน้องกิ๊กมาจากบ้านแดง ติดตามมานานแล้วนะคะ เพิ่งจะตัดสินใจนะคะ มาเรียนด้วยนะคะ ร้านแม่หน่อยนะคะ อยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะคะ อำเภอลำนาลายนะคะ อยู่ในบขสเลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยู่จังหวัดลพบุรี ลำนาลายนะคะ สามารถแวะเข้าไปให้แม่หน่อยดัดผมให้เลยนะคะ วันนี้นะคะ แม่หน่อยนะคะ ม้วนรอนเองเลยนะคะ ทุกคน เคสนี้ผมแข็งแรงตั้งไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ยี่สิบ นาทีนะคะ พักแกนให้เย็นสนิทแล้วนำแกนออกได้เลย เคสนี้เราจะโกกในแกนนะคะ เพื่อให้ได้รอนที่แน่นและเด้งขึ้นนะคะ เพื่อนช่างคนไหนสนใจผลิตภัณฑ์นะคะ สั่งซื้อผลิตภัณฑ์กิ๊กมีเทคนิควิธีการทำให้สามารถสอบถามได้ตลอดเลยค่ะหรือลูกค้าท่านไหนอยากมาดัดผมกับกิ๊กนะคะ ร้านกิ๊กนะคะ อยู่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะสามารถสอบถามจองคิวล่วงหน้าได้เลยนะคะ
สาม
วันนี้ลอนโคเรียเอสเพิร์มนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วนางแบบคนนี้นะคะ เป็นลูกค้าประจำนะคะ ใครนะคะอยากลองเป็นนางแบบนะคะ สามารถติดตามนะคะ ช่องทางการติดต่อของกิ๊กได้ทุกช่องทางเลยนะคะ เคสนี้เราลงโกกน้ำค่ะ ลงน้ำยาโกกนะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในร้านเป็นผลิตภัณฑ์นำเข้านะคะ สามบวกเชฟวี่ กลิ่นหอมไม่เหม็นเคมี สามารถสระผมได้เลยทันทีหลังทำมัดได้ติดกิ๊บได้เลยนะคะ อันนี้คือขั้นตอนการลงน้ำยาโกกแล้วนะคะ ได้ลอนเด้งๆแบบนี้เลยค่ะ สวยมากเลยค่ะทุกคน จากนั้นก็นำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเคราตินของสามบวก และบำรุงด้วยสปาเคราตินของสามบวก ล้างผมลูกค้าให้สะอาดและทำการเป่าให้แห้งเลยค่ะ ก่อนเป่าอย่าลืมฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนด้วยนะคะ ลอนโคเรียเอสเพิร์มหรือลอนเกาหลีนะคะ เราจะเป่าแบบหมุนมือไป ด้านหลังของลูกค้านะคะทุกคนพอผมเริ่มแห้งสนิทแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตัวบำรุง Argan Oil นะคะ เป็นตัวจับลอนนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มไม่เหนียวเหนอะหนะซึมเข้าเส้นผมลูกค้าทันทีค่ะ สามารถแนะนำลูกค้าซื้อกลับไปใช้ที่บ้านได้ด้วยนะคะ จากนั้นก็เป่าต่อให้แห้งสนิทเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ Korea S Perm ลอนเกาหลี ผลงานผู้เรียนลงมือทำเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ผลงานแม่หน่อยนะคะ อายุ หกสิบ บวกแล้วนะคะทุกคน แม่ยังไม่หยุดเรียนรู้เลย ได้ลอนเด้งๆแบบนี้เลย ไม่มีการรีด ไม่มีการได ไม่มีการม้วนลอนใดๆเพิ่มเลยนะคะ เป่าแห้งจบงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทรงนี้นะคะดูแลง่ายมากค่ะ ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ แค่ปล่อยแห้งเองก็สวยแล้วนะคะ หรือใครนะคะ ที่อยากให้ลอนผิวสวยๆแบบนี้ก็สามารถใช้ไดร์นะคะ หรือพัดลมเป่าได้เลยนะคะ สวยไหมคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากมาเรียน หรือสนใจผลิตภัณฑ์ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ กดที่ในตะกร้าก็ได้ หรือทักข้อความมาพูดคุยกันก่อนก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ งานสอนยืดดัดวอลลุ่มตัวต่อตัวที่จังหวัดชัยภูมินะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะมีอะไรดีๆมาแนะนำเพื่อนๆเรื่อยๆนะคะ วันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ